8 ข้อควรทำ ทำแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สวัสดีค่ะ วันนี้ขอว่าด้วยเรื่อง ผู้ที่มีศีลธรรม มีธรรมะอยู่ในจิตใจ ย่อมเป็นธรรมดาค่ะ ที่ใครต่างก็เอ็นดู อยากปกปักรักษา และเช่นเดียวกับหลักเกณฑ์ทั้ง 8 ข้อ ที่เราจะแนะนำในวันนี้ รับรองได้ว่า ถ้าปฏิบัติตามแล้วจะมีเทวดามาคอยรักษา และคุ้มครองท่านผู้นั้นอย่างแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง 8 ข้อปฏิบัติ เมียต้องนอนข้างซ้ายมือของสามี เทวดานั้นค่ะ ไม่ได้มีแต่เทวดาฝ่ายดีเท่านั้นนะคะ ซึ่งเทวดาแต่ละฝ่ายนั้น ก็จะเข้ารักษาและอำนวยอวยพร ให้ผู้นั้นมีแต่ความสุขความเจริญ บังเกิดโชคลาภอยู่เสมอ แต่ถ้าหากผู้ใดรักษาไม่ได้ เทวดาที่เป็นกาลกินีก็จะเข้าอยู่ให้โทษ ให้อาภัพอับโชค เสื่อมถอยคุณงามความดี หลักเกณฑ์ 8 ข้อได้แก่ 1. ให้เว้นการมีเพศสัมพันธ์ในวันพระและก่อนถึงวันพระ1วัน ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม และวันแรม 13 ค่ำในเดือนคี่ รวมไปถึงวันมงคล เช่นวันตรุษสงกรานต์ วันสุริยคราส จันทรคราส วันเข้าพรรษา และวันเกิดของตัวเอง เนื่องจากเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้กำหนดให้เป็นวันฟังธรรม คือวันธรรมสวนะ ซึ่งเป็นวันที่เทวดาและมนุษย์ต้องทำความดี และชำระกิเลส โดยส่วนใหญ่ชาวพุทธศาสนิกชน ก็จะถือศีลแปดและสวดมนต์ภาวนา เพื่อฝึกฝนตนให้ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลายจนถึงใกล้นิพพาน อย่างที่สอง เวลารับประทานอาหาร หันหน้าไปทิศบุรพา คือทิศตะวันออก ถ้าทำเช่นนั้น เทวดาจะรักใคร่ และให้ศีลให้พร เพราะคนโบราณเชื่อกันว่า ทิศเบื้องหน้าซึ่งเป็นทิศที่หมายถึง บิดามารดา อันหนึ่ง ยังหมายถึง เป็นการแสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และความเห็นแก่ตัวให้น้อยลง อย่างที่สามเมื่อถ่ายหนักให้หันหน้าไปทางทิศปัจฉิมหรือทิศตะวันตก อุจจาระนั้นหมายถึงสิ่งที่ไม่ดี เรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ความเสียใจ ตลอดถึงกิเลสตัณหา สิ่งเหล่านั้นท่านบอกว่าเราควรทิ้งไป ทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะเก็บไว้นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้ว ยังสร้างโทษให้กับตัวเองอีกด้วย อย่างที่สี่ชายหญิงที่นอนเตียงเดียวกัน ผู้หญิงต้องนอนข้างซ้าย ผู้ชายนอนข้างขวา และฝ่ายหญิงห้ามเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ถ้าปฏิบัติตามนี้ เทวดาจะรักษาและอำนวยอวยพรให้ หมายถึงการตกลงปรงใจ เป็นสามีภรรยากัน รู้จักฐานะและหน้าที่ของแต่ละคน สามีนอนข้างขวา เพราะเป็นผู้รับภาระหนัก ทุกอย่างในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนผู้หญิงให้นอนข้างซ้าย หมายถึงให้ช่วยประคับประคองสามี คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ในยามที่สามีต้องรับภาระหนัก เปรียบเสมือนการยกของหนักค่ะ ก็จะใช้มือซ้ายเข้าช่วย การที่ไม่ให้ฝ่ายหญิงเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย เพราะให้ภรรยามีความเคารพต่อสามี ไม่ให้ก้าวล้ำเส้น บางคู่ภรรยาถือตนว่าตัวเองเก่งกว่า จึงดูถูกข่มเหงดุด่าสามี ทำให้ครอบครัวนั้นไม่เจริญ หาความสุขไม่ได้ สังคมดูแคลน อย่างที่ห้าชายหญิงที่อยู่ด้วยกัน ห้ามใช้ผ้านุ่งร่วมกัน ควรแยกชุดกลางและชุดกลางคืน ถ้าใช้ผ้านุ่งร่วมกัน หรือเอาชุดกลางคืนมาใส่กลางวัน เอาชุดกลางวันไปใส่ตอนกลางคืน ท่านว่าจะเสียสี ดูไม่เหมาะสม เทวดาจะรังเกียจและไม่อวยพร เนื่องจากชุดใส่กลางวัน เป็นชุดที่ไว้สำหรับอวดให้คนเห็น สามารถให้คนอื่นรับรู้ได้ ส่วนชุดใส่กลางคืน หมายถึงเรื่องที่ไม่ดี เรื่องเสียหาย เรื่องไม่งามภายในครอบครัว ไม่ควรนำมาเปิดเผย อีกนัยยะหนึ่ง คู่สามีภรรยา ต้องรู้จักแยกแยะว่าเรื่องส่วนตัว เรื่องในครอบครัว เรื่องไหนควรเปิดเผย เรื่องไหนไม่ดีควรปกปิด โดยเฉพาะ เรื่องไม่ดีของคู่ครองที่ทำให้เสียหายหรืออับอาย เพียงเท่านี้ค่ะ ความสุขจะบังเกิดกับครอบครัวท่าน อย่างที่ 6 ก่อนออกจากบ้านควรล้างหน้า ตกแต่งใบหน้าให้ดูดีสวยงาม จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เทวดาก็จะมาตามรักษาและอำนวยพรให้โชคดีตลอดทั้งวัน การมีใบหน้าที่เบิกบาน แจ่มใส มีรอยยิ้ม ไม่บูดบึ้ง และอารมณ์ดีอีกด้วย เพราะต่อให้แต่งหน้าสวยงามแค่ไหน แต่กลับทำสีหน้าบึ้งตึง ก็ไม่ช่วยให้ราศีดีขึ้นเลย อย่างที่ 7 ค่ะ เวลาเที่ยง ให้เอาน้ำพรมที่หน้าอก ตรงบริเวณหัวใจ คนโบราณเชื่อกันว่า เวลาเที่ยง ราศีจะย้ายจากใบหน้ามาอยู่ที่หน้าอก จะทำให้รู้สึกสดชื่น มีโชคลาภ การงานเจริญ แต่สำหรับบางท่าน สถานที่ไม่อำนวยก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ให้ยึดหลักความใจเย็น อย่าผีผลามวู่วาม เพราะจะเกิดแรงปะทะ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย อย่างที่ 8 ค่ะ ล้างเท้าก่อนเข้านอน คนโบราณเชื่อกันว่า ตอนเย็นราศีของคนอยู่ที่หัวแม่เท้า และใจกลางเท้า ถ้าคนเราได้ล้างเท้าก่อนนอน จะทำให้นอนหลับฝันดี เทวดาก็คุ้มครองอวยพร ให้โชคลาภและป้องกันอันตราย ไม่ให้เกิดขึ้นกับเราอีกด้วย และอีกนัยยะหนึ่งค่ะ เมื่อถึงเวลาเข้านอนแล้ว ให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดทิ้งเสีย เพื่อการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เตรียมพร้อมสู้งานในวันถัดไป เพราะหากมีเงินมากๆ แต่ไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ ถ้าต้องเอาเงินที่หามาได้ เป็นค่ารักษาตัวเองซะหมด เพิ่มเติมอีกนิดค่ะ สำหรับเทพประจำวันเกิดของคุณคือองค์ไหน เทวดาประจำตัว มีผลอย่างไรกับชีวิตมาดูกันค่ะ คนเราต่างต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เวลาเจออุปสรรคหรือเจออะไรที่ไม่ดี การมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และสำหรับใครที่ชอบกราบไหว้บูชา วันนี้เราอยากพาคุณไปพบกับเทพประจำวันเกิดของทุกคนค่ะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เทพประจำวันเกิดของคุณคือองค์ไหน ต้องไหว้อย่างไร วันนี้เราจึงมาเปิดตำราเทพประจำวันเกิดกันค่ะ ลองไปดูกันสิว่า เกิดวันไหนต้องไหว้เทพองค์ไหนกันบ้างค่ะ เทพประจำวันเกิดสำคัญอย่างไร ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวของเทพประจำวันเกิดในแต่ละวันนะคะ เรามาลองดูความสำคัญของเทพประจำวันเกิดกันก่อนดีกว่าค่ะ เทพประจำวันเกิดก็เปรียบเหมือนเทวดาประจำตัว ซึ่งเป็นเทพนพเคราะห์ที่มีต้นกำเนิดมาจากโหราศาสตร์ฮินดู ที่นับถือพระสุริยเทพหรือพระอาทิตย์ค่ะ สำหรับเทพประจำวันเกิดหรือว่าเทวดาประจำตัวเรา ก็จะมีทั้งหมด 8 องค์ด้วยกันค่ะ และเทพประจำวันเกิดนั้นท่านก็มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากๆเลยค่ะ หากคุณรู้ว่าเทพประจำวันเกิดของคุณคือองค์ไหนแล้ว ได้กราบไหว้ อุทิศผลบุญให้กับเทวดาประจำตัวทุกครั้งที่ทำบุญ ท่านก็จะช่วยคุ้มครอง และทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสุข ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตได้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ พระจันทเทพบุตร มาเริ่มต้นกันที่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เทพประจำวันเกิดองค์ที่ชื่อ พระจันทเทพบุตร หรือเทวดาพระจันทร์ทรงม้า นอกจากนี้ยังเป็นเทวดาประจำตัว สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎด้วยค่ะ โดยพระจันทเทพบุตร จะเป็นเทพเจ้าชั้นผู้ใหญ่ ที่จะอยู่ด้านทิศบุรพาของจักรวาล มีม้าเป็นพาหนะ อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้ามหาเสน่ห์ โดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมค่ะ รวมถึงโชคลาภและเงินตราด้วย ทางด้านในตำนานเล่าว่า พระจันทเทพบุตร หรือสมเทพเป็นโอรส ของอัตตฤมุนีพรหมบุตร เกิดมาจากมหาสมุทร เพื่อกวนน้ำอมฤต และมีการไปลักพานางดารามเหสีของพระพฤหัสบดี จนในที่สุดก็เกิดเป็นสงครามระหว่างพระจันทร์และพระอินทร์ขึ้นค่ะ ประเภทเทวดานพเคราะห์เป็นสุภเคราะห์ให้ผลในทางนุ่มนวลอ่อนโยน ทางด้านคาถาบูชา พระจันทเทพบุตร ว่าตามค่ะ เทวราชา จันทเทโว ปิตะธานะวันโน ปิตะธานะวัตติโก อัสสะวาหนัง กัตตวา จักกะวาลานุยันโต ปาจินะทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรือว่าย่อๆ อิระชา คตะระสา สวด15จบค่ะ สำหรับสิ่งที่ได้จากการบูชา มีผู้คนเมตตาเอ็นดู ได้รับเสน่ห์ช่วยในการเจรจา พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ คือปางห้ามสมุทรค่ะ สำหรับเทพประจำวันเกิดของชาววันอังคาร คือพระภุมมเทพบุตรค่ะ โดยท่านนั้นเป็นเทพชั้นผู้ใหญ่ อยู่ทางด้านทิศอาคเนย์ของจักรวาล มีกายสีชมพู และจะมีกระบือเป็นพาหนะ โดยพระอังคารนั้นเกิดจากพระศิวะสร้างขึ้น ด้วยการนำเอาหัวกระบือ8หัวมาบด ห่อด้วยผ้าสีชมพู พรมด้วยน้ำอมฤต จากนั้นก็ปรุงให้คืนชีพ กลายเป็นพระพรหมเทพบุตรที่มีร่างกายกำยำค่ะ ประเภทเทวดานพประเคราะห์เป็นบาปประเคราะห์ ให้ผลในทางรุนแรงและกำลังเร่าร้อน คาถาบูชาพระภุมมเทพบุตร ว่าตามค่ะ เทวราชา ภุมมเทโว ฉัมพุวันโน ฉัมพุวัติโก มหิสะวาหนัง กัตวา จักกะวาลานุยันโต อาคะเนยะ ทิสายะ ทิตะโกวะตังนะมามิหัง หรือ ติหังจะโตโรทินัง สวด8จบค่ะ สิ่งที่ได้จากการบูชา ได้รับให้กล้าหาญชาญชัย ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคาร คือ พระพุทธรูปปางไสยญาติค่ะ มาถึงวันพุธกันแล้วค่ะ โดยเทพประจำวันเกิดของคนวันพุธ คือ พระวุฒเทพบุตร เป็นเทพประจำวันของชาวพุธกลางวัน ที่จะเป็นมิตรกับพระจันทร์ และเป็นศัตรูกับพระราหู ซึ่งตามตำนานเล่าว่า พระวุฒเทพบุตร เป็นโอรสของพระจันทร์และพระนางดารา ส่วนทางด้านตำนานค่ะของพระศิวะมหาเทพ พระพุทธเกิดจากที่พระศิวะได้นำศีรษะของช้าง17เชือก บดแล้วก็ห่อผ้าสีเขียว พรมน้ำอมฤต จากนั้นก็เสกคาถาแล้วกลายเป็นพระพุทธ เป็นบุรุษที่เก่งด้านเรียนรู้ ฉลาดและมีพละกำลังมหาศาล เหมือนช้าง สุขุม และอ่อนหวานค่ะ ประเภทเทวดานพประเคราะห์ สุประเคราะห์ ให้ผลในทางอ่อนโยนไพเราะสุขุม คาถาบูชา พระวุฒเทพบุตร ว่าตามค่ะ เทวราชา วุฒเทโว หริตะวันโน หริตะวัติโก หัตถะวาหนัง กัตวา จักกะวาลานุยันโต ทักขิณะทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรือ ปิสัมระโร ปุสัตพุทธ สวด 17 จบค่ะ สิ่งที่ได้จากการบูชา ช่วยในการเจรจาต่อรอง มีปัญญาล้ำเลิศ พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธ คือปางอุ้มบาทค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี พระคุรุเทพบุตร หรือเทพประจำวันเกิดของคุณ โดยท่านถือเป็นครูของเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ตามตำราพระอิศวรได้กล่าวว่า พระศิวะได้สร้างพระคุรุเทพบุตร จากการนำฤาษี19 ตนมาปนแล้วห่อด้วยผ้าสีเหลือง จากนั้นก็ร่ายคาถา จึงกลายเป็นพระคุรุเทพบุตรขึ้น ซึ่งจะปรากฏกายเป็นฤาษี นับว่าเป็นเทพแห่งปัญญาและเทพแห่งครู วันพฤหัสบดี จึงกลายเป็นวันไหว้ครูของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ประเภทเทวดานพเคราะห์เป็นสุประเคราะห์ให้ผลในทางเมตตากรุณา คาถาบูชาพระคุรุเทพบุตรค่ะ ว่าตาม เทวราชา คุรุเทโว ปิตะวันโน ปิตะวัตถิโก กุรุงควาหนัง กัตตวา จักกะวาลานุยันโต ปัจฉิมมทิสายะ ทิตะโกวะตังนะมามิหัง หรือ พระสัมสัมวิสเทพะ สวด 19 จบ สิ่งที่ได้จากการบูชา ช่วยให้มีสติปัญญาหลักแหลม พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี คือปางสมาธิ พระสุกกะเทพบุตร เป็นเทพประจำวันของวันศุกร์ค่ะ โดยพระสุกกะเทพบุตรหรือพระศุกร์นับว่าเป็นเทพแห่งความรัก ความสวยงามหรือว่าเป็นเทพ วีนัสนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ตามตำนานดาวศุกร์เป็นโอรสแห่งพระมฤคุปชาบดีกับนางชยาติ โดยตามตำนานกล่าวไว้ว่า พระศิวะนั้นได้สร้างพระศุกร์ขึ้นมาจากโคถึง 21 ตัว โดยนำโคไปป่นละเอียดให้เป็นผง แล้วพรมด้วยน้ำอมฤต จากนั้นก็ร่ายคาถา จนกำเนิดใหม่เป็นเทวบุตรรูปงาม มีโคเป็นพาหนะค่ะ ประเภทเทวดานพเคราะห์เป็นสุประเคราะห์ให้ผลในทางอ่อนหวานแจ่มใส คาถาบูชา พระสุกกะเทพบุตรว่าตามค่ะ เทวราชา สุกะเทโว นีละวันโน นีละวัตถิโก อุสะวาหนัง กัตตวา จักกะวาลานุยันโต อุตตรทิสายะ ทิตโกวตังนะมามิหัง หรือ วาโทโน อะมะมะวา สวด 21 จบ สิ่งที่ได้จากการบูชา ช่วยให้รับพรด้านความโดดเด่นเรื่องหน้าที่การงานค่ะ เสริมดวงชะตาราศี พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันศุกร์คือปางรำพึง มาถึงเทพประจำวันเสาร์กันค่ะ กับพระสุริยะเทพบุตรหรือพระเสาร์ โดยพระเสาร์เป็นเทพผู้อาภัพ มีความเครียดแค้น กายสีดำ ตำราไทยกล่าวว่า พระเสาร์ทรงเสือ และมีในตาที่ดุร้าย ตามตำราของพระอิศวรกล่าวว่า พระศิวะได้สร้างพระเสาร์จากการนำหัวเสือ10 หัว มาบดแล้วห่อด้วยผ้าสีดำ ปลุกเสกด้วยการไร้คาถา จนกลายเป็นพระเสาร์ที่มีนิสัยคล้ายเสือ มีความดุร้าย เพราะต้องการเอาชีวิตรอด แต่ข้อดีคือความอดทน ปรับตัวให้แข็งแกร่ง มีความฉลาดมากค่ะ ประเภทเทวดานพพระเคราะห์ เป็นบาปประเคราะห์ ให้ผลในทางแข็งแกร่ง คาถาบูชา พระสุรเทพบุตร ว่าตามค่ะ เทวราชา สุรเทโว การะวันโน การะวัติโก พยัคขะวาหนังกัตวา จักกะวาลานุยันโต หรติทิสายะ ทิตะโกวตัง นะมามิหัง หรือ โสมานะกะริธาโท สวด10 จบ สิ่งที่ได้จากการบูชา ช่วยให้ได้รับพรความแข็งแกร่ง มีพละกำลัง เชื่อมั่นในตนเอง ป้องกันศัตรู พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์ คือปางนาคปรกค่ะ พระสุริยะเทพบุตร หรือพระอาทิตย์ เป็นเทพประจำวันอาทิตย์ค่ะ ท่านมีหน้าที่ให้แสงสว่าง และความอบอุ่นแก่โลกมนุษย์ โดยพระอาทิตย์จะมีผิวกายสีแดง และมีราชสีห์เป็นพาหนะ ตามตำราได้กล่าวว่า พระอาทิตย์นั้นถูกสร้างโดยพระศิวะ ซึ่งนำเอาไกรสรราชสีห์6 ตัว มาบดให้ละเอียด ห่อด้วยผ้าสีแดง และพรมด้วยน้ำอมฤต เสกคาถาจนกลายร่าง เป็นพระอาทิตย์ที่มีรูปกายสีแดง สว่างไสวรุ่งโรจน์ค่ะ ประเภทเทวดานพพระเคราะห์ บาปประเคราะห์ให้ผลในทางก้าวร้านรุนแรงเฉียบไว คาถาบูชาพระสุริยะเทพบุตรว่าตามค่ะ เทวราชาระวิเทโว รัตตวันโน ปัทมราคะวัติโก สีหะวาหนังกัตตวา จักกวาลานุยันโต อิสานะทิสายะ ทิตะโกวตัง นะมามิหัง หรือ อวิสุ นุสสานุสติ สวด6จบ สิ่งที่ได้จากการบูชา ช่วยให้ได้รับพรในความเจริญก้าวหน้า ได้รับความเคารพจากผู้อื่น พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คือปางถวายเนตร ปิดท้ายเทพประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน กับพระอสุรินทราหูเทพบุตร หรือพระราหูค่ะ พระราหูนั้นเป็นมิตรกับพระเสาร์และเป็นศัตรูกับพระพุธ ตามตำนานเล่าว่า พระราหูอมพระอาทิตย์และพระจันทร์ มีเรื่องมาจากในอดีตพระราหูเป็นอสูร แต่ครั้งที่กวนน้ำอมฤตได้แปลงกายเป็นเทวดา โดยพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้ทักท้วงต่อพระนารายณ์ว่า มีอสูรได้ดื่มน้ำอมฤต พระนารายณ์จึงตัดเศียรอสูร แต่เพราะอสูรนั้นได้ดื่มน้ำอมฤตแล้วจึงไม่ตาย หลังจากนั้นพระนารายณ์จึงตัดนามภาคเศียรว่าราหู และให้อยู่ในที่ลับแห่งจันทรโคจร แล้วก็ตั้งนามกายภาคว่าเก อยู่ทางที่แจ้งแห่งจันทรโคจร นอกจากนี้ยังมีการอนุญาตเพื่อให้แก้แค้นด้วยการให้ราหูได้เข้าใกล้พระอาทิตย์และพระจันทร์ หรือที่เรียกว่า สุริยุปราคา และจันทรุปราคานั่นเองค่ะ ส่วนด้านอีกตำรากล่าวว่า พระศิวะนั้นสร้างพระราหูขึ้นจาก การนำเอาหัวกะโหลกของผีขโมดไพร12 หัว และบดให้ละเอียด ห่อด้วยผ้าสีดำ พรมด้วยน้ำอมฤต กลายเป็นพระราหูค่ะ ประเภทเทวดานพพระเคราะห์เป็นบาปพระเคราะห์ให้ผลในทางลุ่มหลงมัวเมา คาถาบูชา พระอสุรินทราหูเทพบุตร ว่าตามค่ะ เทวราชา อสุรินทราหู กาลวันโน สุวรรณาภรณิโก สุปณวาหนังกัตตวา จักกวาลานุยันโต วายะวะทิสายะ ทิตะโกวะตังนะมามิหัง หรือขพุทธปันทูธรรมวคะ สวด12จบ สิ่งที่ได้จากการบูชา ช่วยให้เรารับพรด้านลาภยศไม่เกรงกลัว ยืนหยัดต่อสู้ท่ามกลางอุปสรรค พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน คือปางป่าเลไล